สุขสันต์วันเกิดป๋าดีครับวันนี้นะครับมีหมูหันพร้อมนักร้องนะครับวันนี้สนุกสนานกันที่นิวพลาซ่าครับผมจักรูครับกำลังหั่นครับ
ที่บ่แม่นอา เด้อยาวที่
พาหั่นเองเลยนี่วันนี้นี่ครับนี่
เกิดมาพอ หมู่เคยได้แต่
โอ้ เนื้อนุ่มๆกรอบๆครับพี่น้อง
งานการ
นี่ครับ ของป๋าอ้วนว่าแค่นั้นแหละ
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงาน
งาน
โตจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโก
ยินใหญ่โต นี่แหละครับหมูหันครับผม
หรูหรา
สั่งได้นะครับที่พัทยานะครับ
บ่สำคัญดอกเอาห่างกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนบอนกัน
โอ้เป็นตาแซ่บ นี่ครับหมูหันเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มอร่อยอร่อยครับผมนี่พี่น้อง โอ้ อันนี้หางมันครับหางมันครับนี่หางหมูหางหมู หางหมู <laughs>
หัวว่ะไอ้
ฮะ
หัวว่ะ
เออหูหมูหูหมู
หัวก็มาอยู่รวมคักเนี่ย
โอ้มืออาชีพนี่หว่า นี่แหละครับ
<laughs>
นี่แหละครับ นี่แหละครับของแซ่บ หูหมู
หาง
โอ้หางวะ หางหมู สุดๆแล้วในชีวิตนี้
ส่งทางให้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อให้หลายก็นั้นให้เจ้าพอทางใหม่ ฮักกัน
ใจน้องในวันนี้ น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอ้ายลา ไปกับเขาซะ อ้าย